สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆเลยนะฮะ เช้านี้ที่ สุราษฎร์นะครับ ยังไม่ถึงตัวสุราษฎร์นะฮะ ดูจากป้ายนี่ก็ใกล้จะเข้าเขตไทยชนะแล้วนะครับ ทักทายเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมช่องวัยรุ่นบรรทุกหนักนะครับ ของด้านหลังรู้สึกว่าจะเอียงหน่อยนึงนะฮะเนี่ย เอียงไปด้านซ้ายนะครับ เช้าๆเลยครับหมอกยังเต็มอยู่เลยนะครับ เริ่มมีดอกฝนเล็กน้อยด้วยนะครับเนี่ย เดินทางไปจังหวัดนราธิวาสนะครับ อะไรซิ่งนะครับอะไรซิ่ง เอ๊ ทักทายเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ รถมาเต็มเลย <laughs> จะไปถ่ายด้านข้างให้ดูสักสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอให้รถพ้นก่อนเนาะ เต็มเลยนะครับ <laughs> ของก็สูงพอประมาณนะครับ <laughs> กำลังกินน้ำมันเลยฮะของสูงประมาณนี้กินน้ำมันกินน้ำมันน่าดูเลยนะ โต้ลมนะครับ อ่ะ มาต่อในมุมมองในรถกันบ้างนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไฟแดงควนราแล้วฮะ ไม่ต้องติดไฟแดงนะครับมาเจอกับไฟเขียวพอดีนะครับ รถเพิ่ง ออกตัวจากไฟเขียวกันนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเบรกเลยนะ ด่วนต่อกันยาวๆเลยนะครับ โอ้แต่ด้านหน้ารถเต็มเลยนะครับ โอ้ยน่าจะเพิ่งหลุดจากไฟแดงกันนะฮะ ว้ายเบรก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  นี่มาเจอรถรั้วด้วยนะครับ รีโวฮะด่วนพลิกคันนี้ เดี๋ยวจะไปไล่ตามดูกันดีกว่านะครับว่ารถด่วนพลิกวิ่งเท่าไหร่นะฮะ ของใส่มาไม่เยอะนะครับใส่มาเสมอคอกนะฮะ น่าอยู่ประมาณสองตันกว่าๆนะครับ แต่โอกาสที่เราจะแซงขึ้นยังไม่มีเลยนะครับด้านหน้ารถเต็มเลยครับ เป็นแถวเลยครับนู่น เดี๋ยวมีโอกาสแซงเดี๋ยวจะแซงดูนะครับว่ารถพี่เขา ใช้ความเร็วอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับกับรถด่วนพลิก ไอเราอะไรนะครับด่วนเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่ด่วนเหมือนกับพลิกนะครับพลิกด่วนกว่า ไม่แน่ใจว่าพี่เขาเอามาจากไหนครับเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเอามาจากอีสานเลยหรือว่าเอามาจากแถวราชบุรีหรือนครปฐมเนี่ย โอ้ยควันดำน่าดูเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ พอได้ไล่ตามอยู่นะครับ <laughs> ของเขาเสมอข้อของเราเลยข้อไป เยอะอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ตอนนี้วิ่งอยู่ร้อยยี่นะครับ นี่ครับร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ โอ้ก็ ยี่สิบนิดๆ ไล่ไล่กันต่อนะครับ ยาวๆไปนะครับยังไล่ไม่ทันเลยนะยังไม่กล้าจี้เลยนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ด้านหน้าก็ รถเยอะนะครับโอกาสที่เราจะแซงขึ้นไปอยู่ด้านหน้าก็ยากอยู่นะครับ แต่พี่เขากดควันท่วมเลยครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่าควันท่วมขนาดนี้จะกินน้ำมันขนาดไหนเนี่ย ยิ่งวิ่งงานด่วนๆด้วยนะครับ ไอของแค่เสมอรั้วครับมันก็กินน้ำมันไม่เท่าไหร่ฮะต่างจากของผมของผมของสูงอยู่ เหยียบระดับนี้โอ้โหน้ำมันนี่ อย่าว่ากินธรรมดานะซดเลยครับ อ่ะตอนนี้ก็มาอยู่แถวแถว เวียงสะแล้วนะครับ มาเจอเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับสองพันยี่สิบกับรีโวนะฮะ แซงไปครับแซงไป สายมามีแต่รถด่วนๆนะครับ สายมาแล้วต้องด่วนนะครับ ร้อยสามครับตอนนี้ทางตรงๆนะครับอยู่ แถวแถว เขาเรียกอะไรเนี่ย ปั๊มเอสโซคู่แถวทุ่งใหญ่ไหมครับเนี่ย เอสโซซ้ายขวาครับทางมันตรงครับ ใส่ไปยาวๆเลยครับร้อยสามฮะ ด้านหน้าก็มีรถรั้วอยู่ก็เหยียบประมาณร้อยสามเหมือนกันนะครับตัวแล้วตัดภาพมาตรงนี้ก็กำลังเข้าสู่ตัวอำเภอทุ่งสงแล้วนะครับ นี่สะพานข้ามแยกสวยงามกันเลยนะครับ เหนื่อยจังอยากจอดนอน <laughs> โอ้ยเส้นทางยังอีกยาวไกลนะฮะ เส้นชัยยังไม่ถึงนะครับก็ต้องฝ่าฟันกันไปต่อนะครับเหนื่อยแค่ไหนก็จอดนอนไม่ได้เนาะ เวลาเรามีจำกัดครับนี่อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนร่วมเดินทางนะนี่ไม่ได้มาโดดเดี่ยวนะครับ ผลไม้ตะกร้านะครับพี่คันนี้ เป็นรถ ดีแม็ก สองพันยี่สิบ นะครับ ว้าวตัดภาพมาตรงนี้อะไรครับเนี่ย ตื่นเช้าขึ้นมาได้พบหน้าเธอก็แสนดีใจ อ้ายสดชื่นจัง หายง่วงนอนแล้วนะครับ <laughs> ตาเอ๋ ตาเอ๋ <laughs> ผิดว่าไปตามผิดนะครับเทียบปรับกันไปนะฮะในเมื่อเราผิดก็พี่เขาทำตามหน้าที่ครับ อ่ะหลุดออกมาจากด่านแล้วนะครับ เดินทางกันต่อนะครับ ไม่โดนเสียค่าปรับนะครับเมื่อกี้พอดีว่าผมโดนจับมารอบนึงแล้วนะครับเมื่อคืนมีใบสั่งอยู่นะครับก็เลยเอาให้ พี่เจ้าหน้าที่เขาดูนะครับว่าเราโดนจับมาแล้วนะครับ พี่แกก็เลยปล่อยเรามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปจะอยู่ที่จังหวัดอะไรนะฮะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับยังไงก็ฝากช่องวัยรุ่นบรรทุกหนักใน YouTube ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้จากลากันไปแล้วครับผมสวัสดีครับ